กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับนักเตะฟุตตี้เวิลด์นะครับนะในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สี่นะครับแล้วก็มีนักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู แล้วก็จะมีในส่วนของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับก็เราเข้ามาในส่วนของหน้า Footy World นะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับนะสำหรับหน้าตรงนี้ก็หลายคนนะครับก็น่าจะทำกิจกรรมนะจนครบแล้วก็ได้กุญแจได้ของรางวัลต่างๆจนครบหมดแล้วนะครับสำหรับหน้าตรงนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปเล่นแมตช์นะครับเพื่อรับโทเค็นหลังจากนั้นนะครับแล้วก็เข้าไปที่หน้าตรงนี้เลยนะครับ ในหน้าถัดไปนะครับในส่วนของแต่ละช่องนะครับในส่วนของแต่ละจักรวาลนะครับก็จะมีในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีกุญแจมีเพชรแดงนะครับมีในส่วนของแต้มเพิ่มแรงนะครับถ้าเกิดว่าใครทำกิจกรรมครบทุกวันก็สามารถได้แต้มเพิ่มแรงเนี่ยคือหนึ่งร้อยต่อหนึ่งวันนะครับนะหนึ่งร้อยต่อหนึ่งวันเลยนะครับก็ถือว่าสะสมแต้มเพิ่มแรงเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปอัพแรงนักเตะได้ทุกวันนะครับแล้วก็ผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของจักรวาลสลับสับเปลี่ยนนะครับเมื่อ เอ่อผมจำไม่ได้ว่าเป็นอาทิตย์น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการแลกในส่วนของจักรวาลสลับสับเปลี่ยนหลายๆคนนะครับถามหาแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเปิดได้เลยนะครับนะในจักรวาลสลับสับเปลี่ยนเนี่ยซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นระบบสุ่มนะครับอย่างวันนี้ก็คือที่ผมสุ่มได้นะครับจะเป็นจักรวาล เปลี่ยนร่างนะครับนี่เลยนะครับนะที่ผมสุ่มได้แล้วก็ออกบ่อยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นจักรวาลเปลี่ยนร่างแล้วก็จักรวาลจอมเปลี่ยนร่างนะครับตรงนี้ ออกบ่อย หลายคนไม่มีโอกาสได้เห็นจักรวาลสลับสับเปลี่ยนนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับสามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับจะมีหนึ่ง อี พี นะครับที่เราได้ทำการแลกเปลี่ยนในส่วนของจักรวาลสลับสับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้เป็นโยนครับมานะครับหลายคนอาจจะมีนักเตะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนแต่ไม่มีโอกาสเปิดได้เลยนะอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเก็บการ์ดนักเตะแล้วก็เอาไปใช้ในกิจกรรมอื่นได้เหมือนกันนะครับผมแต่วันนี้นะครับเราจะพามารับชมในส่วนของสัปดาห์ที่สี่นะครับนักเตะที่มีเข้ามานะครับผมนะสำหรับกิจกรรม Footy World นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นชวายสไตเกอร์นะครับนะสำหรับตัวนี้เป็นกองกลาง ซี เอ็ม ที่ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับฝีเท้าที่ให้มาก็ หนึ่งร้อยสิบแปด การยิง หนึ่งร้อยสิบสาม การส่งบอล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ การเล่นบอล หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็การตั้งรับ หนึ่งร้อยหก สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสี่ เท้าเป็น ห้าสิบสี่ ค่าพลังงาน ห้าดาวเต็ม ท่าสกิล สี่ ดาวนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับก็จะเป็นส่งลูกไกลยิงประตูได้ไกลครับแล้วก็ Playmaker Work Rate สูงสูงท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้ถือว่าเก่งจริงๆนะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับสำหรับกองกลาง ซี เอ็ม นะผมคิดว่าลูกุลิตอ่ะโนหนึ่งอันดับสองผมให้เป็นชวายสไตเกอร์นะครับแล้วก็อันดับสามผมให้เป็นเดวิดเบคแฮมนะโอเคนะครับนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าในส่วนของเรื่องการควบคุมบอลนะครับการเลี้ยงลูกการควบคุมบอลแล้วก็ความว่องไวแล้วก็ปฏิกิริยาถือว่าทำได้ดีนะครับในส่วนของเรื่องการจบสกอร์นะก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับใครที่เปิดได้ครับรีวิวกันมาหน่อยนะครับนะสำหรับชวายสไตเกอร์นะครับหรือใครที่ใช้แต้มชิ้นส่วนแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ตัวที่สองครับเอริกคันโตนานะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าโอ้โหน่าใช้นะครับเรื่องการจบสกอร์บอกเลยว่าดีจริงๆแต่นะครับนะที่ติดอย่างเดียวคือเรื่องฝีเท้านะครับนะฝีเท้าให้มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถือว่าไม่ได้เร็วมากเลยนะครับแต่ว่าในส่วนเรื่องค่าพลังต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ สภาพร่างกายนะครับถือว่าดีมากๆนะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วก็การส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสี่การเลี้ยงบอลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับเท้าเป็นห้าสิบสี่ค่าพลังงานเป็นสี่ดาวครึ่งครับถ้าสกิลห้าดาวเต็มนะครับแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้นยิงประตูได้ไกลครับ playmaker ยิงสก้อย work rate เป็นสูงกลางถ้าสกิลเป็นเปลี่ยนเลนนะครับนะสำหรับอีริกคันโตนานะครับถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะน่าจะโหดเอาเรื่องนะครับ Head to Head ก็น่าจะตึงเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นคาวิชานะครับคาวารัสเคเลียนะครับผมนะสำหรับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบแปดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหกเท้าเป็นไซส์ห้ากว่าห้านะครับค่าพลังงานนะครับ ก็แอบผิดหวังนะครับจริงๆมันน่าจะเป็นสี่ดาวครึ่งนะครับนะเหมือนตัวก่อนๆนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ถ้าสกิลเป็นห้าดาวเต็มนะครับคุณสมบัตินะครับยิงบอลโค้งยิงประตูได้ไกลครับแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางถ้าสกิลเป็นรูเลตนะครับสำหรับตัวนี้ก็ได้ทั้งความเร็วความแข็งนะครับการจบสกอร์นี่หายห่วงนะครับนะสำหรับคาวารัสสเคเลียนะครับสำหรับใครที่ดวงดีนะครับเปิดเพชรแดงได้หรือว่าแลกแต้มชิ้นส่วนนะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นแฮมซิกกองกลาง ซี เอ็ม นะครับใช้แต้มแรกอยู่ หนึ่งพัน แต้มนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับนะสำหรับแฮมซิก ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ การยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด การส่งบอล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ การตั้งรับ หนึ่งร้อย สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสิบสาม เท้าเป็นไซส์ห้ากว่าห้านะครับ ค่าพลังงาน ห้าดาวเต็มครับ ทัชสกิลเป็น สี่ ดาวนะครับ แล้วก็คุณสมบัติส่งลูกไกลยิงประตูไกล playmaker work rate เป็นสูงกลาง ทัชสกิลเป็นรูเล็ตนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบระหว่างโยนครับกับแฮมซิก ผมคิดว่าแฮมซิกคุ้มมากๆเลยนะครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับ คุณสามารถเหลือแต้มชิ้นส่วนอีก ห้าร้อย แล้วก็เก็บเพิ่มเนี่ย คุณสามารถเอาไปแลกตัวอื่นได้อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวย่อยๆนะครับ ตัวที่น่าใช้นะครับ คาเซมิโร่นะครับ เด เค อาร์ นะครับ รอบนี้ โอ้โห ตัวนี้ตัวตึงเลยนะครับ ตัวตึงโหมด วี เอส เอ แล้วก็ Head to Head นะครับ การพุ่งตัวให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็การคุมตำแหน่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ การรับบอล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับนะสำหรับเดวิด เด เค อาร์ นะครับผม ใครที่แลกไปใช้แล้วนะครับ คอมเมนต์มาหน่อย รีวิวกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นตัวย่อยๆต่างๆนะครับ ผมตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เอาไว้เราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้นะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะครับนะสำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะครับ วันนี้ใครดวงดีคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับผมจริงๆตอนนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าจะแลกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะแลกเป็นชวายสไตรเกอร์หรือว่าเป็นเอริกคันโตนานะครับผมนะก็คือจะพยายาม save แต้มชิ้นส่วนให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือจะไม่ใช้นักเตะแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ก็คือจะไม่เอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะเก็บตัวไหลไว้ใช้ในส่วนของกิจกรรมหน้านะครับผมนะก็รอติดตามรอรับชมแล้วก็ถ้าผมจะเสริมทีมนะครับ ผมจะเสริมทั้งหมด ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองครับ ผมจะเสริมพร้อมกันทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับ รอติดตามรอรับชมนะครับ แล้วก็ ไอ ดี รองเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น แต่ว่ามีแต้มชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาเสริมเข้าทีมกันนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แกลเลอรี่ครับ สัปดาห์ที่สี่นะครับ ฟุตตี้เวิลด์นะครับ ต่อไปนะครับผม ขออนุญาตอัปเดตต่อเวลาพิเศษนะครับผมนะสำหรับเรื่องต่อเวลาพิเศษครับก็เข้ามาในส่วนของหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับ ที่มีเข้ามาอัปเดตครับ ก็คือ หมื่น แต้มนะครับ ต่อเวลาพิเศษตรงนี้ ใครที่แลกไปแล้วครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งผมดูจาก rate คร่าวๆแล้วนะครับผมนะ โอกาสที่เราจะได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ใครที่แลกไปแล้ว คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ สำหรับการนักเตะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับนะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะทำการแลกเปลี่ยนก็คือจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแลกเปลี่ยนให้กับพี่ๆน้องได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อื่นๆน่ะยังคงเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของหน้าอื่นๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะอยู่ในส่วนของหน้า ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้กดเข้ามาดูสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับสำหรับหน้า ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับเขาจะให้เราเลือกการ์ดนักเตะนะครับ ตรงนี้สามารถกดเข้าไปดูในส่วนของตรวจสอบกฎได้นะครับ ว่ารายละเอียดข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีการให้คะแนนต่างๆนะครับสำหรับเรื่องการนักเตะที่เราเลือกนะครับ คาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มีผลงานดีผลงานเด่นเราอาจจะได้รับของรางวัลนะครับ แล้วนี่ก็เป็น สาม การ์ดนักเตะนะครับ ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับนะที่เป็นกองหน้า เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็เป็นในส่วนของแม็กโทมิเดนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของโกนาเต้นะครับนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับของลิเวอร์พูลสามารถกดเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดูนะครับ ว่ากองหน้ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวไหนนะครับ สามารถเลือกได้เลยครับ ชอบทีมไหนก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวามือนะครับ แล้วก็รอรับชมนะครับ ในส่วนของผลลัพธ์วันแข่งนะครับ ตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ว่า สาม การ์ดนักเตะที่เราเลือกเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รอติดตามแล้วก็รอรับชมนะครับ ว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็หน้าของรางวัลครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของแมตช์นะครับ ก็จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมนะสำหรับตรงนี้ก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็จะเป็นการแมตช์นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เป็นตารางแข่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ แกลเลอรี่วิวัฒนาการนะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของวิวัฒนาการนะครับ นักเตะต่างๆนะครับผมนะ ตรงนี้น่าจะได้รับแบบฟรีๆนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของนักเตะกันบ้างครับ ที่จะต้องใช้โทเค็นในการแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ เป้าหมายของผมก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือต้องการเป็นกองหน้านะครับผมสำหรับรอบนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้ก็มาตรงตำแหน่งครับกองหน้า เอส ที นะครับ ถือว่าเป็นตัวตึงเลยทีเดียวนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะโอเครอติดตามรอรับชมได้นะครับสำหรับผลงานการนักเตะต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อไปครับกดมาที่หน้าศูนย์ฟุตบอลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอัปเดตอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการ์ดนักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู นะครับสำหรับการ์ดนักเตะตรงนี้นะครับ ก็จะต้องใช้เงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเลโอเนลเมสซี่ครับ ต้องมีแต้มโทเค็นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นในส่วนของศูนย์ฟุตบอลได้นะครับ ต่อไปครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ ใครที่ทำ full team แมนยูนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนได้นะครับเอ็มโบโมนะครับนะ เงื่อนไขก็ มาดูได้นะครับ ตัวไหลก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ แล้วก็จะต้องใช้นักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู ด้วยนะครับ ตรงนี้ใครที่ไม่ได้กดเลื่อนมาดูเนี่ยสามารถกดเลื่อนดูได้นะครับนะ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับผมนะ โอเค แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับนะ คุ้มหรือไม่คุ้มก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมนะ ก็มีอัปเดตนะครับ แล้วก็มีผลโหวตด้วยนะครับนะ ตรงนี้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะสำหรับหน้าศูนย์ฟุตบอลนะครับนะ ใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของเรื่องแพ็คต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดเพชรแดงไปจนหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามพัน เพชรแดงหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรแดงนะครับ สรุปก็ เกลือนะครับ ยังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม สักตัวเลยนะครับ วันนี้นะครับ ใครดวงดี ใครเปิดเพชรแดงนะครับ ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ได้ตัวไหนนะครับผม โอเคนะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับ อัปเดตการ์ดนักเตะ แล้วก็กิจกรรมฟุตบอลสัปดาห์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองนะครับผม รอติดตาม รอรับชมได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ รับบริการเติมพาร์ท เติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆมากมายนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าจะเป็นแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากครับ